รถมือสองตามสภาพเด้อ ร้อยยูบ็อกคันนี้เก็บงานให้เก็บงานเครื่องให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับผมฟิตเครื่องให้ทำคาร์ดให้เหลือแค่สีไม่สวยครับผม เก้าพันห้าร้อย อ่าฮายาเต้ซูซูกิเล่มครบโอนเครื่องฟิตให้ใหม่เด้อครับผมแล้วก็ขบูใหม่เก็บสีให้ใหม่ทั้งคันเด้อคันนี้ แปดพัน บาท อันนี้เวฟ ยูบ็อกอ่าตัวนี้ภาษีหกเจ็ดครับผมต่อใช้งานได้เลยเครื่องขับขี่ได้ มีควันจางๆจ้ะเลขเครื่องไม่ตรงเด้อครับผม หาใช้งานทักได้ถามได้เด้อ มีโออันนี้ตัว จี ที เด้อครับผมตัวนี้เป็นตัวคาบูเด้อครับผมรถเดิมๆเอกสารครบพร้อมโอนครับ รถจอดตามสภาพเด้อครับผมคนเฒ่าได้รถใหม่ คันนี้ หกพันห้าร้อย ครับเล่มครบโอนขาดเกินเด้อครับ โดยรวมแล้วก็ยังดูดีอยู่เด้อครับผม จัดหล่อๆจักหน่อยก็ว้าวละจ้า หารถล้อแม็กเอกสารครบๆก็ทักได้ถามได้เด้อตัวนี้เป็นขบูทึกทนอยู่จ้า รถจอดตามสภาพเด้อครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี ปีหก หกสาม ภาษีหกแปดเด้อครับ เอกสารครบพร้อมโอน จัดซ้ำให้ใหม่เด้อครับผม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับผมเปลี่ยนยางให้ใหม่เก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน ยางกิ่งยางคดโซลาวลิ้นเปลี่ยนให้ใหม่หมดเด้อ แล้วก็ตรงไหนขาดเหลือซ้ำงานให้หมดละจ้า รถไม่พ่วงมาไม่ชนไม่ล่มเด้อครับ ไม่สองหมื่นกว่าโลแท้ เผื่อพี่น้องหาอยู่เห็นรถครบๆเอกสารครบครบ รถเดิมๆนิ่มๆ หาใช้งานทักได้ถามได้จ้า นิ่มๆเด้อ สี่เก้าร้อยนันทิดาเด้อครับผมคันนี้ รถสภาพค่อนข้างสวยเด้อครับผมคันนี้มีแต่ใบซื้อขายเด้อ เต็มดีจ้าใครหาสะสมหาใช้งานใครหาสะสมใครหาใช้งานทักได้ถามได้ครับ รถเก่าก็จะมีเสน่ห์ในตัวเขาเด้อครับผมคันนี้เปิดราคาที่ หนึ่งหมื่น บาทเด้อครับผม เครื่องดีอยู่จ้าเดิมๆจ้ะ เดี๋ยวเขาบูเดี๋ยวซ้ำงานให้ครับ ขบูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อย่างอื่นเต็มเปี้ยเด้อครับผม รถอดีตนายทหารเก่าชอบกระทักรักกระโทรมาได้จ้า จักรยานไฟฟ้า สามพันเก้า แบตใหม่เด้อครับผมแบตเกือบ สองพัน แล้วครับ ครับได้ประมาณ สามสิบห้า เด้อ ใครหาใช้งานดีกว่าเดิมก็ทักได้ถามได้จ้า อันนี้ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี หกสอง ครับ กำลังเก็บงานให้เด้อถ้าว่าพี่น้องสนใจอยากได้ก็ ทักได้ถามได้จ้ารถเอกสารครบพร้อมโอนเด้อครับผมจัดไฟแนนซ์ได้ท่วมเลย ขาย หมื่นแปดพันห้าร้อย รวมเก็บงานครับผม อ่าไฟแนนซ์จัดได้ สองหมื่นแปดพัน เผื่อใครหาใช้งานเผื่อใคร อ่าเอาไปโอนเป็นชื่อตัวเองแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ท่วมเด้อครับผมได้เงินได้เงินกลับบ้านอีกเกือบหมื่นจ้า ชอบกระทักลักกระโทรมาได้เด้อเดี๋ยวทำให้พร้อมใช้งานครับ กำลังเก็บงานอยู่ อาปี ปีทองดำ คันนี้มีแต่หนาเหลี่ยมเด้อครับผม รวมเก็บงาน แปดพันห้าร้อย ซ้ำงานให้ทั้งคันเลยเด้อ ถ้าตามสภาพเลย ขอด้วย หกพันห้าร้อย รถทับขี่ได้เลยครับผมเดี๋ยว ถ้าเอาเดี๋ยวซ้ำงานให้ทางคันครับ หรือเอาตามสภาพก็ได้ ชอบกระทักลักก็โทรมาได้เด้อ